ก็สวัสดีครับผมก็เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ มาส่งมอบงานนะครับ ที่หมู่บ้าน เดอะแพนนะครับสายไหม อันนี้ก็จะเป็นตอนต่อเติมนะครับรอบบ้านเลยนะครับมีงาน ติดตั้งโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับหลังคานะครับผมแล้วก็ ทำครัวหลังบ้านนะครับแล้วก็มีหลังคา ข้างบ้านด้วยนะครับเป็นหลังคากันสาดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น บ้านเดี่ยวนะครับเป็นบ้านเดี่ยว ก็อันนี้เป็นติดตั้งหลังคากันสาดนะครับหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทรงนี้นะครับมีขาค้ำนะครับจำนวน4ขานะครับผม เจ้าของบ้าน ให้ทำนะครับกันสาดอันนี้คือไม่ต้องมีรางหน้าบ้านนะครับ ก็เป็น ตาม ฮวงจุ้ยนะครับผม ก็คือปล่อยน้ำลงไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นปลายหลังคานะครับยาวก็ประมาณเกือบ12 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วน ต่อเติมทางเดินนะครับ เป็นทางเดินนะของเดิมเป็นปลูกเป็นหญ้านะครับเป็นสนามหญ้าตรงนี้นะครับก็จะมีการเทคอนกรีตตรงนี้นะครับแล้วปูกระเบื้อง เป็นทางเท้าไปนะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรอยคราบน้ำนะครับได้ทำการล้างไว้นะครับ นี่นะครับทำมาถึงตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนต่อเติมข้างบ้านอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังคาก็ทำมาสุดตรงนี้นะครับผมคนละส่วนกับด้านข้างนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับตอกเข็ม ไมโครไพนะครับ ฝั่งนี้ตอกไมโครไพจำนวน เดี๋ยวนะครับ1 2 3 4ผมจำไม่ได้ประมาณ ฝั่งนี้ประมาณ6ต้นนะครับผม ฝั่งนี้ประมาณ6ต้นนะครับรอบบ้านหลังนี้ตอกประมาณ14ต้นนะครับ เข็มไมโครไพจำนวน14ต้นนะครับ I18 ต่อเติมเป็นอันด้านข้างนี้จะเป็นกันสาดนะครับติดตั้งกันสาดนะครับเป็น ของเมทัลชีตนะครับเป็นแผ่นใสอะคริลิกนะครับ เป็นใสเลยนะครับ ใสก็คือมองทะลุข้างบนได้นะครับมองเห็นแสงด้านบนลงมาเลยนะครับ ติดตั้งรางน้ำสแตนเลสนะครับด้านข้างท่อน้ำฝนลง2ฝั่งนะครับ ติดตั้งโคมไฟจำนวน4จุดนะครับ ก็แบบแยกสวิตช์1นะครับแล้วก็จ้ำกับโคมเดิม1อันนะครับอันนี้จะเป็นการจ้ำจากโคมเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เพิ่มขึ้นมานะครับ ติดตั้งเดินท่อไฟนะครับ สวิตช์อยู่ด้านใน ปูกระเบื้องพื้นนะครับเป็นลาย นี้นะครับสวย นะครับเป็น หลังคาแผ่นแสงทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือลูกค้าเจ้าของบ้านต้องการเป็นแบบโปร่งแสงเลยนะครับ ให้กันฝนได้อย่างเดียวนะครับแสง เจ้าของบ้านต้องการแสงเยอะๆนะครับผมด้านนี้อาจจะปลูกต้นไม้นะครับผมแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ระแนงนะครับปิดจากด้านบนหลังคาลงมาถึง กำแพงนะครับ กำแพงเดิมนะครับที่เป็นสีน้ำตาลนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงานต่อเติมนะครับเป็นต่อเติมห้องครัวนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันอีกทีนะครับผม อันนี้ก็จะติดตั้งหน้าต่างนะครับ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับผมเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ติดตั้งลูกฟักนะครับให้ดูสวยงามนะครับส่วนต่อเติมของโครงการก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ทำกระจกพอดีขอบเดิมเลยนะครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูโครงการของเดิมนะครับที่ออกมาจากในตัวบ้านนะครับผม เดี๋ยวไปดูครับ อ๋อแล้วมีตรงนี้อีกจุดนึงนะครับเป็นงานเปลี่ยนประตูนะครับ นี่นะครับ ของเดิมเป็นประตูเลื่อนนะครับ เป็นประตูกระจกเลื่อนนะครับเลื่อนซ้ายขวานะครับแต่เจ้าของบ้านเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นเฟรมอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นบานเปิดนะครับ เปิดแบบนี้ครับ นี่นะครับเปิดอย่างนี้นะครับเปิด เป็นบานผลักแทนนะครับ นี่ครับเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเปิดเข้าไปด้านในนะครับ ผมเปิดให้ดู อ๋อล็อกสองจุดนะครับ นี่ครับเปิดอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ เปิดได้ฟ้างเลยนะครับเปิดเข้านะครับ แล้วก็ เฟรมมีด้านล่างด้วยนะครับเฟรมอลูมิเนียมนะครับ มีกระจกตายสองข้างเล็กๆนะครับผม ก็ ใส่แล้วก็สวยนะครับ ได้ฟ้างเลย ผมปิดเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ไม่ต้องลองนะครับ <laughs> และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่กั้นใหม่นะครับ คือย้ายกระจกเดิมนะครับมาใส่ตรงนี้แทนนะครับมาใส่ด้านในนะครับผมก็ผมได้ ทำการทำโครงผนังเบานะครับแล้วก็ยกกระจกชุดเดิมขึ้นมาติดตั้งนะครับของเดิมจะโล่งนะครับพื้นที่ตรงนี้จะโล่งไปเลยนะครับ ใครมา เนี่ยครับเปิดเข้ามาก็จะเป็นทำเป็นห้องอีกห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ทางห้องครัวกันเลยนะครับ ดูห้องครัวเลยนะครับผม เดี๋ยว ลืมเกิบครับ นี่นะครับเป็นส่วนต่อเติมด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งแทงน้ำนะครับก็ปูกระเบื้องจากด้านในนะครับออกมาถึงข้างนอก อันนี้ก็เป็นระบบท่อนะครับ ระบบท่อจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ระบบสุขาภิบาลนะครับเยอะมากก็ เทพื้นนะครับ ปรับพื้นเทปรับพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ นี่ก็จะเป็นแทงน้ำ โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหลังคาด้านที่มาจากส่วนในครัวนะครับยื่นออกมาถึงด้านนอกเลยครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังคานะครับติดตั้งไฟด้านนอก1ดวงนะครับ โอเคครับผมอันนี้มาดูส่วนด้านหลังกันเลยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับจะติดประตู นะครับตะแกรงเหล็กฉีกนะครับเป็นงานเหล็กนะครับผม ก่อนจะเข้าไปตรงโซนซักล้างนะครับ ดูชมก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่อน้ำฝนนะครับตรงนั้นลงด้านนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ด้านโน้นด้าน โอเคครับไปดูด้านในนะครับ อันนี้เป็นเปิดนะครับเป็นแบบ ของกุญแจได้ครับใส่ยูนะครับ เปิดออกมาด้านนี้นะครับผมบานเปิด โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ ฝั่งนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับติดตั้งระแนงบางตานะครับยาวมาถึงตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านนอกนะครับเดินเข้ามาถ่ายด้านในแล้วนะครับผม ก็จะมีระแนงในส่วนด้านนี้นะครับ ข้างบนนะครับหลังคาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นใสขุ่นนะครับก็เป็นแสงโปร่งแสงเหมือนกันนะครับแต่เป็นแบบใสขุ่นนะครับก็กรองแสงได้เพิ่มมาอีกประมาณ 50% นะครับฝั่งนู้นก็โดนเกือบ 100% เลยนะครับเพราะมันเป็นแผ่นใสนะครับฝั่งที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับผม อันนี้ก็ที่บอกนะครับเป็นประตู ฝั่งด้านในนะครับ ผมปิดก่อน นะครับด้านในก็จะมีที่คลองเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหลุมซักล้างนะครับ ที่ทำไว้สำหรับ เผื่อ ใช้งานนะครับในหลุมนะครับซักผ้าซักอะไรนะครับผม จะมีก๊อกหนึ่งอันนะครับมีรูระบายตรงนู้น นะครับรูระบายจะอยู่ช่องนู้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อไขมันเดิมนะครับมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ถังดักไขมันนะครับ แล้วก็ถังดักไขมันนี้นะครับเวลาเราเก็บเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเปิดง่ายนะครับ เราไม่เปลี่ยนเป็นฝากลมนะครับ เพราะว่าฝากลมไม่สามารถเอาตะกร้าของถังดักไขมันขึ้นมาได้นะครับ ทุกบ้านผมจะทำเป็นฝาเหลี่ยมแบบนี้หมดนะครับ ใช้งานง่ายครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นปูกระเบื้องต่างระดับขึ้นมาจากหลุมนะครับ ขึ้นมาอีกประมาณ5เซนนะครับ ด้านนอกก็ต่างระดับลงไปนะครับ เมื่อกี้ลืมบอก ก็เป็นอีกหนึ่ง step นะครับ ส่วนมาดูในครัวนะครับ ในครัวก็จะติดนี่นะครับ เป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ มีลูกฟักแต่งนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ข้างบนเป็นกระจกแสงเหมือนเดิมนะครับ โปร่งแสงนะครับ ให้แสงเข้าไปในครัวได้นะครับ โอเคครับผมไปดูด้านในนะครับ ในครัวนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือมันจะมี step อีกหนึ่ง step นะครับ ก็คือตรงนี้1ระดับแล้วนะครับ ยกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเป็น3ระดับนะครับ จากข้างหน้าขึ้นมา ประตูกระจกเลื่อนได้ทั้ง2ฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ก็มีมุ้งลวดให้พร้อมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะมาดูในครัวกันนะครับ ผมเปิดไฟนะครับ สวิตช์ผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เป็นบล็อกลอยนะครับ ของเดิมมันเป็นผนัง precast นะครับ ก็คือไม่ได้ฝังนะครับ เดินท่อเอานะครับ อยู่ซ่อนอยู่ด้านนี้นะครับ ซ่อนอยู่ด้านนี้ โอเค ดูในครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครัว เคาน์เตอร์ยาว 4 เมตรนะครับ ปูกระเบื้องนะครับ เจ้าของบ้านปูกระเบื้องจาก top ขึ้นไปแค่ 75 เซนนะครับ ด้านบนเป็นงานสีทั้งหมดนะครับ ปูกระเบื้องไม่เต็มผนังนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ว่างนะครับสำหรับตั้งตู้เย็นนะครับ หรือว่า ชั้นวางอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีเนื้อที่เหลืออยู่ประมาณสัก2 เมตรกว่าได้นะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ก็จะมีไฟ2ดวงเองนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นแสงเหมือนเดิมนะครับ เป็นช่อง service ได้นะครับ กรณีถ้ามีปัญหาเรื่องเดินไฟอะไรก็ เพียงเปิดช่องนี้ไปก็สามารถที่จะ service หรือทำอะไรได้นะครับ อันนี้เคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับ ทั้งหมดเลย แต่ข้างบน top นะครับ จะเป็นลายหินอ่อนนะครับผม กระเบื้องขนาด 60 คูณเมตร 20 นะครับ ก็เวลาปูไปแล้วร่องก็แทบไม่เห็นนะครับ มันจะน้อยมากนะครับ ส่วนชุดบานนะครับ ชุดบานชุดตู้แขวนก็จะเป็นของคิงนะครับ สีเทานะครับ แบรนด์ยอดนิยมนะครับผม สีเทานะครับ อันนี้ก็จะเป็น hood นะครับ hood ของเมกนะครับ แกะ ชุด hood นะเป็นชุด hood ชุดเตาเป็นของเมกนะครับ แล้วก็ ตู้แขวนนะครับ สี เดียวกับบานอยู่แล้วครับ ที่ตั้งไมโครเวฟนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบาน เปิดคู่บานเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ติดตั้ง ไว้สวยงามนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงวางจานนะครับเป็นชั้นวางจาน อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับที่ผมถ่ายจากด้านนอกเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ก็ที่หน้าต่างมาชิดตรงเสานะครับ คือเมื่อกี้มองไปมันชิดเกินเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจำกัดนะครับเราจะทำตรงนี้กับตรงนี้พอดีกับกำแพงเลยนะครับหน้าต่าง ตรงนี้มันจะเป็นกล่องท่อ service นะครับเป็นกล่องชาร์ปนะครับ เป็นกล่องชาร์ปของโครงการนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นแท่งทองแดงนะครับแท่งกาวครับ อ๋อขอโทษทีครับไม่ใช่แท่งกาวครับเป็น ที่ขีดบวกครับผมก็ของเดิมเป็นท่อเล็กๆนะครับเราก็ได้เปลี่ยนเป็นฝาทองเหลืองให้นะครับ นี่นะครับ อ่างล้างจาน2หลุมครับ เทสแล้วนะครับน้ำไม่รั่วแล้วนะครับเช็คมา2วันแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นใต้ซิงค์นะครับระบบท่อนะครับผม ปูกระเบื้องด้านในหมดเลยนะครับ ทุกช่องนะครับ นี่เป็นบานประตูเดี่ยวนะครับ อันนี้จะเป็นถังแก๊ส ถังแก๊สก็เจาะรูนะครับไว้สำหรับตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับเจาะรูไว้สำหรับแย่สายแก๊สนะครับเพื่อข้ามมาฝั่งนี้นะครับผม โอเคครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับที่นี่ต่อเข็มจำนวน14ต้นนะครับรอบ บริเวณรอบบ้านทั้งสองฝั่งนะครับผม ก็เก็บทำความสะอาดบ้านนะครับทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็พร้อมส่งงานนะครับเจ้าของบ้านก็ อาจจะเข้าตรวจงานพรุ่งนี้นะครับแต่เราก็เก็บงานให้ละเอียดหมดแล้วนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าจะผ่านไหมครับก็ ผ่านปุ๊บผมก็รับเงินเลยนะครับ <laughs> เราทำกันมาหลายวันแล้วนะครับคือเก็บมา2-3 วันเลย จน คิดว่าจะไม่มีจุดไหนที่ต้องมามีปัญหานะครับผม โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับมันจะมีงานอยู่แค่นี้นะครับ ก็ หลังนี้นะครับต่อเติมอยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับก็ใช้เวลาหน่อยนะครับงานช่วงที่จะเก็บนะครับหลายวันนะครับ ก็ที่ผมเคยบอกไปเก็บมัน <laughs> ต้องให้ละเอียดหน่อยครับ โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูนะครับแล้วก็ฝากสำหรับคนที่มาดูใหม่ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เยี่ยม